อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ ตอนนี้กำลังจะไปนครนายกนะครับ ก็ฝนจะตกมืดเชียววันนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า นครนายก วันนี้เราจะไปกับมอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์อยู่ไหนวะ มอเตอร์ไซค์ ก็เดี๋ยวเราจะไปกับมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่นครนายกไงก็เจอกันที่นครนายกเลยนะครับ อุปสรรคมาเยือนแล้วนะครับทุกคน ฝนตกเปียกแล้ว นี่มีพักพวกมาด้วย ทักทายหน่อย ทักทายทักทายทักทาย บอสบอส ตอนนี้เราก็เข้าเส้นนครนายกแล้วนะครับ นี่ มา มาใส่น้ำมัน
ตกได้แน่แบบสบายๆอ่ะ
และตอนนี้นะเราก็อยู่กันที่ร้านร้าน
ละมุน
ละมุน
คลองสิบเอ็ด
อยู่อยู่
ปทุมธานีนะ
อยู่อยู่ระหว่างทางนี่แหละ
แวะใช่แวะแวะมากินข้าวเติมพลังนิดหน่อย
คลองสิบเอ็ดใช่ไหม คลองสิบสองตรงไหนวะ นี่ นี่ร้านละมุนนะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะฮะ กินอะไรดีเนาะวันนี้กินอะไรดี ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านละมุนนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะมากินที่ร้านละมุนก็สามารถแวะมาได้นะครับ อยู่ที่คลองสิบเอ็ดนะครับ
บรรยากาศดีมากเลย
ชาบรรยากาศดีมาก
ดูรอบๆดิโอ้ต้นไม้โอ้โอโซนครับโอโซน
โอโซน
รับพลังงานก่อนไป
ตอน
ก่อนไปอ่ะ
ตอนนี้ทุกคนกำลังเคร่งเครียดกับการ
เลือกเมนู
เลือกเมนูอาหารนะฮะ
นี่เราก็จะ ใส่ วาย อีกคำนะฮะ น้ำตกมาก
เดี๋ยวผมขอกินก่อนนะฮะ
เราจะไปฟาร์มที่เราจะไปฟาร์ม
มันสูงชันมากเลยอ่ะ ไอ้สะพานมันอ่ะ
อุ้ย นี่ไง นี่เราก็ถึงแล้ว เที่ยวไปกันไง
อืมถึงแล้ว น้องหมู ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่อุโมงค์ไม้ไผ่แล้วนะครับอุโมงค์ไม้ไผ่ ที่นี่นะครับก็จะเป็น ไม้อ่าเป็นอุโมงค์ไม้ไผ่ที่มันเกิดเองใช่ไหมบี
ที่มันเกิดเองตามธรรมชาติแบบมันเอียงเข้าหากัน
ตามธรรมชาติ ใช่มันก็อยู่ที่ อ่านครนายกนะครับที่วัดจุฬาภรณ์
อำเภอ อำอำเภอบ้านนา
อำเภอบางนาไอ้บ้านนา
บ้านนาที่เขาสร้างวัดนี้เพราะว่าที่นี่มันสวยแล้วก็ เอ่อประวัติก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอแล้วก็
จุฬาภรณ์
เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์
จุฬาภรณ์
อ่ะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยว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 ขึ้นชื่อให้
เดี๋ยวขึ้นชื่อเขาอายุห้าสิบปีแล้วก็เขาก็เลยมาสร้างวัด
ที่นี่
ที่นี่โดยตั้งชื่อว่าวัดจุฬาภรณ์วนารามเพราะว่าที่นี่มันสวยเพราะมันมีอุโมงค์เกิดตามธรรมชาติ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็ที่นี่ก็สวยมากๆด้วยแล้วก็จะบอกว่าที่นี่ อากาศเย็นมากแต่ว่าแดดมันจะจัดนิดนึงนะครับโอเค
มันเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่นี่กันเลยครับไป Move on นะครับตอนนี้ก็กำลังจะไปที่
น้ำตก
น้ำตกนะครับ
ก็คือถ้าจะแบบมาที่นี่นะก็คือควรมาก่อนสิบโมงเพราะว่าถ้าสิบโมงนี่คือคนเริ่มเยอะแล้ว
เยอะมากเลยก็เลย
ใช่เดี๋ยวมันจะถ่ายรูป
เมื่อกี้คือจะเป็นซอมบี้เลยก็เลยแบบรีบออกมา
ค่ะเดี๋ยวเราร้อนไปน้ำตกกันต่อ
โอเค เดี๋ยวไปน้ำตกเดี๋ยวไปโดดน้ำกันบ๊ายบายเจอน้ำตก สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ น้ำตกสาริกาแล้วนะครับที่จังหวัดนครนายกนะครับ
น้ำตกซา แล้วก็ที่นี่นะคะจะเป็นแบบว่าที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยค่ะ
ใช่แล้วก็น้ำตกที่นี่จะมีทั้งหมดเก้าชั้นนะครับแล้วก็ชั้นที่สูงที่สุด อยู่ที่ประมาณกี่เมตรพี่
แบบ อืม
ประมาณสองร้อยเมตรนะครับชั้นที่สูงที่สุด
แล้วแบบมันสูงมากมันสวยมากเดี๋ยวเรา
ใช่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าข้างในจะเป็นยังไง
ต้องพาไป
โอเคครับที่นี่เขาให้จอดรถฟรีด้วยนะครับซึ่งจอดในร้านเขาเนี่ยคุณป้าคนนั้น นี่คุณป้าคนนี้ไม่ใช่คุณป้าคนนู้นนะครับเขาให้จอดที่นี่ฟรีนะครับเป็นกลุ่ม
คนนี้ แต่แต่ถ้าไปจอดข้างบนนะก็จะเสียยี่สิบบาท
ใช่แต่ถ้าจอดที่นี่จะเดินไปประมาณกี่เมตรดี
ต่อคัน สี่ร้อยเมตร
สี่ร้อยเมตรนะครับ
แต่ว่ามีเก้าชั้น <laughs> คิดว่าเราไหวไหม
โอเคพร้อมยัง ไหวพร้อมยัง
สภาพพร้อมจ้ะ
โอเคงั้นไปกันไปกัน โบกไม้โบกมือด้วยโบกไม้โบกมือ ไอ้มุกนั้นชื่อฮะ เปลี่ยนเป็น ฮะที่นี่นะครับก็จะมีคนแบบมาปิกนิกเยอะมากเนี่ย เขามาเป็นแบบครอบครัวนะครับ แต่พวกเรามาแบบ
The gang
เพื่อนๆ แก๊งแก๊งเรา
and bro family.
Family เอส เอส อาร์ ยู ที่นี่นะครับจะมีเก้าชั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชั้นบนสุดนะครับ ที่น้ำตกมันตกแบบ <laughs> เหนื่อยไหม
เหนื่อยแต่ไหว
แต่มันไม่ แต่ที่นี่มันไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะ มันไม่ค่อยชันเท่าไหร่ ก็สูงสุดก็สี่ร้อยเมตร ประมาณไหนอะ เออ สี่ร้อยเมตร เมื่อกี้ผมบอกว่าไม่ชัน แต่ตรงนี้มันเริ่มชันแล้ว ดูดิ สวยมากเลย สวยงามมากเลยครับ ว้าว ร้อน ตอนนี้เราก็อยู่ที่วังตะไคร้นะครับ
ว่างตะไคร้
แล้วแล้วแล้วไปเลย ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่
น้ำตก
เราอยู่ที่น้ำตกวังตะไคร้นะครับ
วัง
โอเค
แล้วก็ส่วนค่าเข้านะคะ แต่ถ้ามอไซค์อ่ะเขาให้จอดข้างนอก แล้วก็เขาคิดคนละยี่สิบบาท แล้วก็มอไซค์คันละสิบบาท
ใช่แล้ว
แล้วก็ส่วนใครมารถยนต์ก็ไปจอดข้างใน แล้วก็เสียค่ารถร้อยห้าสิบบาทมากี่คนก็ได้
ใช่ แล้วก็ที่นี่นะครับ น้ำตกเขาจะเป็นแบบหินแบบสไลเดอร์อย่างเงี้ย แล้วก็มันจะเป็นแบบ
ลำธาร
ยาวเหมือนคลองนะเหมือนลำธารใช่ใช่เหมือนเหมือนเหมือนลำธารซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นน้ำที่นี่กันนะฮะ
ลำธาร
ตอนนี้ผมสภาพดูไม่ได้แล้วนะครับ ก็ อยากลงน้ำมาก ไม่ไหว mission mission complete นะครับทุกคน เรามาถึงสุดแล้วนะครับเมื่อกี้ป้าบอกว่าตรงนี้สุดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่ในน้ำตกแล้วนะครับ วังตะไคร้นะครับ ก็จะบอกว่าที่นี่นะครับ เรามาแบบสุดของวังตะไคร้นะครับสองกิโลเดินคือเหนื่อยมากๆ พอเราได้ลงน้ำรู้สึกแบบสดชื่นอ๋อแล้วก็จะมีความจริงบอกอยู่อย่างหนึ่งคือวันนี้ประมาณ สามสี่ คนไม่ได้นอนนะครับ ซึ่งผมด้วยเพราะว่าไม่จะตื่นเต้นอะไรไม่ได้ตื่นเต้นเลยที่จะมา แต่มันนอนไม่หลับอ่ะ ก็เลยไม่ได้นอนมาขับรถมอเตอร์ไซค์ด้วยเหนื่อยมากๆร้อยกว่าโลโอเคอะไรนะอ่านี่คนมาช่วยนะดูจะรอดไหมนะครับ มาดูกันว่าจะรอดไหม
กลับไปดึงกลับไปดึงดึงมามามาดึงหน่อย
ไม่ได้ complete
Tapi kalau tak ada jujur dah. Ini ลงล่างน่าจะดี
ลงล่างเหรอ
Kak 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 patut dah. Dah. Kaki sebelah, kaki sebelah.
เดี๋ยวนี่นะครับคือป้านะครับ คนดูแลความปลอดภัยที่นี่คือดีมากๆเลยครับอ่าขอบคุณป้ายังเขาเก็บ
เก็บกุญแจได้
ขอบคุณนะครับป้าบ๊ายบายครับ ครับผม เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อบ้าง
ไป
ที่เขื่อน
ไปเขื่อน
เขื่อนอะไร
ขุนด่านปราการ
ไปเขื่อนขุนด่านปราการชล ถูกไหม
มีอะไร
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่เขื่อนขุนด่านแล้วนะครับ ขุนด่านปราการชลนะครับโหสวยมากวันนี้นะครับเขาปล่อยน้ำมาด้วยนะครับ เหมือนเป็นแบบน้ำน้ำพุปะน้ำพุที่แบบใหญ่มาก เดี๋ยวดูกันเลย ครับและที่นี่ก็เป็นที่ที่ห้าของเรานะครับ ก็คือเป็นคาเฟ่เรามาแวะทานอะไรก่อนนะครับแบบ
ที่
จิบน้ำจิบน้ำจิบชานะครับที่
Aden farm
Aden farm นะครับ ก็จะเป็นตกแต่งด้วยร่มแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ
ข้างในจะมีอะไรแล้วก็ตามไปดู
ใช่เดี๋ยวไปดูกันนะ
And then she asks me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. If you approach me, and then she asks me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you.
ขอโทษนะครับ
It's time to go home now, and I've got an aching head, so I give her the car keys.
ครับก็ขอปิดคลิปนครทริปนครนายก วันนี้เลยนะครับ คือเราเดินทางกับมอเตอร์ไซค์มาหนึ่งร้อยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเนาะ
ใช่ใช่
ก็คือ
ทั้งหมดทั้งมวลนะนะ
รู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้
ตั้งแต่หกโมงเช้าเนาะ
หมด
ตั้งแต่ห้าโมง
energy หมด หมดแล้ว
energy หมดง่วงนอนมาก
เต็มแล้ววันนี้เต็มแล้วพอแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
แต่การเดินทางยังไงมันก็ดีอยู่อยู่แล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากฝาก
ครับใช่
subscribe หน่อย
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้ช่องของ
กด subscribe
แอมมูมิน
I am Mumin ด้วยนะคะ วันนี้แบบหมด energy ไม่ไหวแล้ว โอ้เพลงให้อ่ะ
ใช่อยู่นี่